ยี่สิบเจ็ด ตามบริการตามมาติดๆแล้วค่ะ อีกคันคุณลูกค้าขากับ Suzuki Swift ค่ะคันนี้รถปี สิบเก้า จุดเก้า เครื่องสองออโต้หมายเลขทะเบียนกไก่สรศรีแปดห้าขออภัยค่ะกไก่สรศรีแปดสี่ห้าสี่นครศรีธรรมราช สีเทาเลขไมล์ใช้งานมา หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยกว่ากิโล มีค่าขนย้าย สี่พันแปดร้อยกว่าบาทจำนวนร้อยเจ็ดบาทเกรด ซี สอง คุณลูกค้าขาราคานี้รับไปเลยค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท เปิดมาเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะหนึ่งสองแปดสามศูนย์สามสองสามสี่ออนไลน์ค่ะหนึ่งสามสี่สองหกรับเปลี่ยนแล้วค่ะหนึ่งสามหกสามแปดออนไลน์ตอนนี้หรือใช้สี่ศูนย์สี่สองสี่สี่ออนไลน์ค่ะแสนสี่หมื่นสี่พันหกพันแปดพันค่ะห้าศูนย์ออนไลน์ค่ะแสนห้าหมื่นสองพันรับเปลี่ยนค่ะแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันหกพันแปดพันค่ะหนึ่งห้าแปดหกศูนย์ออนไลน์ค่ะแสนห้าหมื่นสองพันรับเปลี่ยนออนไลน์ค่ะแสนห้าหมื่นสองพันออนไลน์ตอนนี้มากนี้มาต่อได้ค่ะหกสี่หกพันแล้วค่ะแปดพันค่ะหนึ่งแปดหกศูนย์ค่ะแสนเจ็ดหมื่นออนไลน์ตอนนี้มากเลยใช้ได้ค่ะล้อแม็กก็ลงแล้วค่ะแสนเจ็ดหมื่นสองพันออนไลน์ตอนนี้สี่พันค่ะแสนเจ็ดหมื่นสี่พันออนไลน์ตอนนี้มากนี้มาต่อได้ค่ะหนึ่งสี่ออนไลน์สู้ต่ออีกไหมคะแสนเจ็ดหมื่นหกพันรับเปลี่ยนค่ะแสนเจ็ดหกพันตอนนี้มากเลยใช้ต่อได้เจ็ดหกเจ็ดแปดออนไลน์ค่ะแสนเจ็ดหมื่นแปดพันออนไลน์แปดศูนย์ไปเลยคุณลูกค้าค่ะแปดศูนย์มาแล้วแปดสองไปต่อค่ะแสนแปดหมื่นสองพันแสนแปดหมื่นสองพันออนไลน์ค่ะมากเลยใช้ต่อได้ค่ะแสนแปดหมื่นสองพันแสนแปดหมื่นสองพันสี่พันค่ะหนึ่งแปดสี่แปดหกออนไลน์แสนแปดหมื่นหกพันแสนแปดหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันนับสองหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันบาทออนไลน์สู้ต่อไหมคะสู้ต่อบิดได้ค่ะแปดแปดเก้าศูนย์ค่ะแสนเก้าหมื่นแสนเก้าหมื่นนับหนึ่งแสนเก้าหมื่นนับสองหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสี่พันออนไลน์ค่ะแสนเก้าหมื่นสี่พันแสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งหนึ่งเก้าหกรับเปลี่ยนออนไลน์ค่ะแสนเก้าหมื่นหกพันแสนเก้าหมื่นหกพันแปดพันค่ะสองแสนไปเลยคุณลูกค้าค่ะเลขสองไปเลยค่ะเลขสองมาไหมคะจะได้เรียนเชิญค่ะแสนเก้าหมื่นแปดพันแสนเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันนับสองหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทออนไลน์ผู้ต่อไปค่ะสองแสนบาทมาแล้วขอบคุณมากค่ะสองพันไปต่อค่ะสองแสนสองพันสองแสนสองพันนับหนึ่งสองแสนสองพันนับสองสองแสนสองพันบาทออนไลน์ผู้ต่อตามราคาได้ค่ะสี่พันค่ะสองแสนสี่พันสองแสนสี่พันนับหนึ่งสองแสนสี่พันนับสองสองแสนสี่พันบาทออนไลน์หกพันราคาเปลี่ยนค่ะ สองแสนหกพันสองแสนหกพันนับหนึ่งสองแสนแปดพันยังสู้ต่อไปต่อเลยค่ะสองแสนแปดพันสองแสนแปดพันนับหนึ่งสองแสนแปดพันนับสองสองแสนแปดพันออนไลน์สู้ต่อไหมคะสู้ต่อตามราคาได้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะสองแสนแปดพันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หกหนึ่งแปดสู้ต่อไปต่อได้ค่ะสองแสนแปดพันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์หกหนึ่งแปดสองแสนแปดพันบาทออนไลน์ค่ะ นับ สามขายค่ะก็ราคาที่ราคาสองแสนแปดพันบาทออนไลน์ได้ไปใช้ป้ายหมายเลขสามศูนย์หกหนึ่งแปดสามศูนย์หกหนึ่งแปดประมูลได้ไปสองแสนแปดพันบาทขอบคุณค่ะ